วัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพักจากเบบีมากินของแปลกที่ ทุกคนน่าจะไม่ค่อยกินแต่เราจะพูด <laughs> ดอกคือเนื้อทานตะวันเอ้ยไม่ใช่เม็ดดิเปลือกทานตะวัน เปลือกทานตะวันคลุกกับนมข้นนั่นเองนะคะ ซึ่งมันอร่อยจริงๆนะทุกคน ทุกคนอย่าไปบอกใครนะ เมื่อกี้เราเพิ่งทำตก โอเคมา กินกันกินกัน
ไม่ทันตะวันก็กินได้
แต่ไม่เหลือไม่อยากค่ะอยากบัวหายไปไปเลย อย่าไปหาคนหาทำตามค่ะแต่ถ้าทำตามให้ผู้ใหญ่ทำตามค่ะ แต่ก็อร่อยค่ะ
แล้วถ้าเกิดครูพี่เฟนมาเห็น
อร่อยนะคะคุณก็กินได้ค่ะอร่อย เราต้องคอยเปลือกทิ้งก่อนนะเพราะว่าเปลือกมันกินไม่ได้เรากินแค่แบบ กินให้ได้รสชาติค่ะ อร่อยค่ะ
ถามว่าอร่อยไหมนะครับ ก็ไม่
อุ้ยก็หายอ่ะ เอาไม่ทำด้วย
ว่าเผลอหรอมาหวานหวาน
อร่อย เพื่อเปลี่ยนมุมใหม่ๆมาทำอะไรบ้าง ซึ่ง เดี๋ยวเรามาทุกคน ไปเข้าน้ำก่อนเดี๋ยวเกี่ยว อร่อยเลยอ่ะ เดี๋ยวมา
เดี๋ยวปะ
อะไรทุกคน เมื่อกี้ไอ้ใบมันได้หักหรือเปล่า อร่อยใช่ไหม
เอาไปกิน
อันนี้นะทุกคนคำโตๆหรือเปล่าเนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย อุ้ย
โตโต
คำ อือหือ
นี่นะครับคำโตโต
ขอโทษนะคะเมื่อกี้
นี่นะครับ นี่นะครับคำโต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 นะครับโตโต โตโต
อร่อย ไม่ทานตะวันแบบเฮียมาก ฟงสองฟงสอง
เฮ้ แล้วถ้าเกิดมีคนกินมาก่อน ก็ยินดีด้วยนะครับ โอ๊ย
หวานตามได้นะคะแต่ว่า อย่าทำตามดีกว่าเนาะ เตือนภัยสังคม
โอเคทำไมมีอะไรกันผัก ผักบุ้งอะไรไปหาเพื่อนช้าที่สุด
ผักบุ้งอะนะ ไฟแดง
แล้วถ้าเกิดผัก บุ้งไปหาเพื่อนเร็ว
ผักบุ้งไฟเขียว
แล้วถ้าเกิด ผักบุ้งเข้าโรงพยาบาล
ผักบุ้งล้ม
ไม่ใช่ ผักบุ้งไฟเหลือง ว่ามันให้ระวังแต่ผักบุ้งขับออกไปก่อน
ไบร์ทผักอะไรโดนด่าบ่อยที่สุด
ผักใช่ไหมไม่รู้ไม่ใช่มะเขือเทศ
ไม่รู้ผักอะไรที่มันแบบโดนด่าบ่อยที่สุด
ผักชี
ผิด
ผักอะไร
ฟัก ฟักอยู่
อ่ะพี่เพชร
บาย
อ่านดิ
ปักล้างมา กินเยอะที่สุดเลย กินให้หน่อยได้ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เลี้ยงอีก หลอกมันใครอีโง่
ได้ยินนะ
หยอกค่ะหยอกหยอกหยอก
ไม่เพชร
หืม
ผักบุ้งเอ้ยผักอะไร ปลาอะไร อยู่ ผักอะเอ้ยปลาอะไรอยู่บนบกได้
ปลาแก้ว
ไม่ใช่ปลาท่องโก
น้ำปลาอะไรยังมีคู่เหรอ แล้วปลาอะไรยังมีคู่
หืม
ปลาอะไรมีคู่ ปลาอะไรมีคู่อะ คลิปนี้อาจจะน่าเกลียดหน่อยนะคะ
อืม
ปลาอะไรมีคู่
หืม
ปลาอะไรมีคู่
ปลาอะไรโง่
ปลาอะไรมีคู่
อ๋อปลาอะไรมีคู่ ปลาอะไรเหรอ
ปลาอะไรมีคู่เร็ว
ปลา ปลาผู้
ๆผิด ปลาทั้งโก
อ้าวเหมือนกันเลย อ่ะพี่เพชร ปลาอะไรว่ายไม่ได้
ปลาอะไรโง่ที่สุด
อ๋อ พี่เพชร
ผิด ปลา
ปติ
ยออุทอ
ฮะ
ปลายออุทอ
ปลาทู
ปลายออุทอ
ปัญญาอ่อน
ประยุทธ์
<laughs> ประยุทธ์
โดนแน่มึงอ่ะ
พี่ผมเป็นคนพูดนะครับผมต้องขอ พี่เฟสตัดคลิปออกไปเลยตัดคลิปออก
จัดไม่ได้เว้ย โดนแน่ไบร์ทเพราะพี่พูดว่าปลา เฉย
พี่เฟสบอกปลาอะไรโง่ที่สุด
ๆใช่
พี่เฟสบอก ว่าอะไรนะ อ๋อตะกี้ที่ผมเป็นคนพูด
อะไรอยู่ข้างหลัง
อะไรอยู่ข้างหลังใช่ปะ อะไรอยู่ข้างหลัง